ขณะกำลังสวมรองเท้าอยู่หน้าตึกได้ยินเสียงหมุนโทรศัพท์ผมรีบเผ่นแนบออกจากคฤหาสน์หลังนี้พลางคิดว่าสารวัตรนายผมคงตีหน้าเหมือนได้กลิ่นตดเมื่อถูกท่านรองอธิบดีจี้ให้ทำคดีที่เรียกว่าเหม็นคือไม่เกี่ยวกับประทุษร้ายต่อทรัพย์เช่นเรื่องยักยอกฉ้อโกงหรือเช็คเด้งซึ่งได้รับผลประโยชน์จากผู้เสียหายไม่ต่ำกว่า 10% เมื่อไกล่เกลี่ยสำเร็จ ออกจากบ้านนายวัชระเศรษฐีใหญ่แห่งซอยอารีผมก็จับแท็กซี่มุ่งตรงไปยังแฟลตกรมประชาสงเคราะห์ริมถนนดินแดงเมื่อมาถึงก็พบรถจี๊ปตำรวจรถพยาบาลจอดอยู่ที่นั่นอย่างละคันเหล่าไทยมุงกำลังทำหน้าที่ของตนอย่างเคร่งครัดคือไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ชิบหายวายป่วงขึ้นที่ไหนเป็นต้องล้อมวงกันดูแน่นขนาดสินาแต่ถ้ามีการสร้างตึกสร้างถนนหนทางให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองละก็นอกจากจะไม่สนใจใยดียังพานด่าเอาซะด้วยว่าเกะกะกีดขวางไม่สะดวกต่อการสัญจร ผมเดินเลี่ยงกลุ่มคนเหล่านั้นไปจนถึงในตัวอาคารก้าวขึ้นบันไดจนถึงชั้น 4 ห้องหมายเลข 18 เปิดประตูกว้างทั้งสองบานมีตำรวจใหญ่น้อยเดินกันขวักไขว่อยู่ข้างในใครคนหนึ่งสวมเครื่องแบบพลตำรวจนครบาลขวางหน้าเมื่อเห็นผมทำท่าจะก้าวเข้าไปเป็นส่วนประกอบของห้อง มายุ่มย่ามทำไมเขาตะคอกผมนับ1 ถึง 10ก่อนนั่งยองๆยกมือไหว้อย่างนอบน้อม เปล่าครับลงไปข้างล่างเกิดเรื่องอะไรกันครับไม่ใช่ธุระของชาวบ้านนะงั้นหมายความว่าเป็นกิจของตำรวจเอ้ยนี่ยียวนผมลุกขึ้นยืนทันทีอัวก็โปลิสเหมือนกันแล้วก็ใหญ่กว่าลือด้วย หน้าของพลตำรวจคนนั้นซีดลงจนเห็นได้ชัดอ้าปากหวอจนเห็นลิ้นไก่แดงแจ๋ผมยื่นปากไปกระซิบที่หู ไอ้หนูทีหน้าทีหลังดูตาม้าตาเรือบ้างจ่าปิติโฉมยงเคยกระทืบลูกน้องที่ชอบเบ่งกับประชาชนตายคาตีนมาหลายคนแล้วเว้ย กล่าวจบผมก็เดินยืดอกเข้าไปในห้องนั้นร้อยตำรวจเอกในเครื่องแบบที่ยืนอยู่ต่อหน้าหญิงชราและผู้ชายวัยกลางคนหันควับมาทางผมแล้วตะโกนเสียงดังคับห้อง เอาเฮ้ยใครปล่อยหมอนี่เข้ามาเดินเพ่นพ่านในนี้วะ ผมรีบยกมือไหว้ก่อนที่เขาจะพรุสวาทอะไรออกมาอีก หรือเป็นใครเสียงที่ถามยังห้วนตามเดิมตำรวจกองปราบครับเขาพยักหน้า มีธุระกับอัวเหรอเปล่าครับไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะพบสารวัตรที่นี่แล้วไงมาสอบปากคำนายบุญช่วยนิดเดียวครับเรื่องอะไรนางสมจิตเมียเขาที่หายไป นายตำรวจจ้องหน้าผมเขม็ง คดีนี้ไม่เกี่ยวกับกองปราบแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าจะแย่งเอาไปทำนี่ครับเขาคบกรามแน่นก่อนกล่าวระวังปากหน่อยขออภัยด้วยที่คำพูดผมไม่ค่อยเข้าหูคนครับ หญิงชราซึ่งหุ่นของแกบอกลักษณะว่าเป็นแม่ค้าปากจัดส่งเสียงแปลนขัดจังหวะขึ้นมาไอ้ช่วยมึงต้องรับผิดชอบนะ ได้ยินชื่อนี้ผมก็หันไปดูเห็นชายหัวเถิกวัยกลางคนที่ยืนไกลๆหน้าซีดเหมือนไก่ต้ม โถแม่ก็เขาพยายามชี้แจงใจผมทำยังไงจิตกระโดดหน้าต่างลงไปเองแม่เฒ่ายกมือทั้งสองข้างเท้าสะเอวแล้วด่าชอดชอดจนน้ำหมากกระเซ็นเป็นฝอยมึงนั่นแหละเป็นคนผลักมันลงไปไอ้เหี้ยไอ้ชิบหายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมห้ามทับเรื่องเป็นยังไงค่อยพูดค่อยจากันก็ได้นี่นาคืออย่างนี้เจ้าค่ะแม่ค้าปากจัดลอยหน้าอธิบายไอ้ช่วยไปแจ้งความโรงพักว่าเมียมันหายไป เมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมเจ้าค่ะแล้วไงแต่พอวันนี้เด็กที่แฟดวิ่งไปบอกว่าอีจิตโดดตึกตายอีฉันจึงแน่ใจว่ามันฆ่าเมียเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่ากลุ่มไทยมุงข้างล่างกำลังดูศพกันมีหน้าเล่าถึงล้อมวงกันแน่นหนัก เพราะอะไรสมจิตหนีออกจากบ้านผมหันไปถามบุญช่วยบ้าง เขาหาว่าผมมีเมียน้อยครับแล้วจริงหรือเปล่าจริงเจ้าค่ะยายปากหมาสอดขึ้นมาอีกชื่ออีอึ่งขายข้าวโพดต้มตรงตลาดสามเหลี่ยมนี่เองไอ้คุณป้าครับผมเบรกแกไว้แต่ไม่ยักหยุด ไอ้ช่วยเอาเงินไปปนเปลือเมียน้อยจนทางบ้านไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้ออีจิตต้องจำนำกรุณาหยุดพูดสักประเดี๋ยวเถอะนะคุณป้าผมห้ามอีกเจ้าค่ะให้อีฉันฟังมันมั่งก็ได้ ผมถามบุญช่วยที่หน้าซีดยิ่งกว่าเดิม เมียคุณกลับมาเมื่อไหร่เมื่อเช้านี้เองครับระหว่างออกจากบ้านเขาไปนอนไหนบุญช่วยสั่นหัวไม่ทราบเลยครับผมถามก็ไม่ยอมพูดด้วยคุณสังเกตดูมือเธอหรือเปล่า ยังไม่ทันได้คำตอบจากเขายายแก่หนังเหนียวก็โวยวายออกมาอีกไอ้ชิบหายนี่โกหกทั้งเพจับมันไปขังดีกว่าเจ้าค่ะผมเกาหัวยิกพอขยับจะพูดก็พอดีสารวัตรท้องที่กล่าว โอ้ฟังตั้งนานแล้วรู้สึกว่าหรือจะมากไปนิดยังไงครับหรือชื่ออะไรเขาย้อนถามจ่าในสิบตำรวจปิติโฉมยงกองปราบส่งลือมาสืบเรื่องอะไรผู้หญิงหายเหมือนกันใช่ลายนี้ไหมเล่าคิดว่าไม่งั้นก็ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว ผมยกมือไหว้ก่อนเอียงหน้าไปกระซิบเบาๆที่หูสารวัตร แค่ร้อยเอกเท่านั้นอย่าเบ่งให้มากนักเลยวะ แล้วผมก็รีบเผ่นออกจากห้องโดยไม่หันกลับมาดูอีกเลยว่าเขาจะเต้นผางเหมือนตัวงิ้วที่แสดงเป็นจิวยี่ตอนลากเลือดหรือเปล่าพอลงมาถึงชั้นล่างตรงไปที่ศพนางสมจิตที่คลุมด้วยผ้าปูที่นอนเก่าๆผืนหนึ่งจึงมองไม่เห็นรูปร่างหน้าตาว่าเป็นอย่างไรกำลังจะก้มลงเปิดดูก็มีมือใครคนหนึ่งมาตบหลังผมดังฉาดเบ้อเร่อ ทำอะไร ผมสะดุ้งโหยงเมื่อเหลียวไปก็พบหมอสมพงษ์กำลังยืนยิ้มเพลอยู่ทีเดียว เอ้าหมอสวัสดีครับเขาพงกหัวก่อนบอก อย่าสนใจผู้หญิงคนนี้เลยนิ้วมือเธอยังอยู่ครบทั้ง10เอาเหรอขอบคุณครับไปค้นหาที่อื่นดีกว่าชี้ช่องให้หน่อยสิหมอเขายักไหล่โอ้ไม่ใช่เซียนนะเว้ย อยากจะร้องไห้ซะจริงๆสองลายเข้าไปแล้วที่ไม่ได้อะไรคืบหน้าขึ้นมาเลยเหลืออีกลายเดียวเท่านั้นถ้าหมดหวังอีกไม่รู้จะทำยังไงต่อไปเพราะผมไม่เคยผ่านโรงเรียนสืบสวนซะด้วยสิ ผู้หญิงคนสุดท้ายในบัญชีคนหายอยู่บ้านเลขที่78ถนนสาทรเหนือผมไปที่นั่นก็ต้องควักอัดเป็นค่าแท็กซี่ตาม tradition ของจ่าบ้านนอกที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงยังไม่มีเจ้าของบ่อนการพนันซื้อรถเก๋งถวายให้สักคันเพื่อจะอุดทวารทั้งเก้า แม่เจ้าโวยคฤหาสน์หลังนี้ใหญ่โตไม่ใช่เล่นถึงแม้ตัวตึกจะไม่ทันสมัยเพราะสร้างมานมนานแล้วก็จริงอยู่แต่ก็มีบริเวณกว้างขวางรับลมได้ทุกด้านจึงสบายหน้าอยู่ ผมกดกริ่งจุดบุหรี่สูบรอจนหมดไปครึ่งมวนก็ยังไม่มีใครมาเปิดรับจึงกดอีก4ครั้งติดกันก่อนหันไปเห็นผู้หญิง3คนที่กำลังเดินผ่านมาสวมมินิสเกิร์ตสั้นจู่โยกกิเลสทั้งนั้นอย่างนี้จะไม่ให้เกิดคดีฉุดไปข่มขืนกระทำชำเราได้อย่างไรแม้แต่ตัวผมเองยังต้องกลืนน้ำลายระงับกิเลสเมื่อเห็นขาอ่อนขาวจั๊วเคลื่อนไหวอย่างท้าทายทำให้นึกถึงภาพวาดอวัยวะร่างกายตรง center ที่อยู่สูงขึ้นไปหน่อย แล้วเสียงรองเท้าแตะก็ดังมาจากถนนคอนกรีตภายในคฤหาสน์หลังนี้ใกล้เข้ามาจนผมต้องโยนบุหรี่ทิ้งพร้อมทั้งปั้นสีหน้าเศร้าเพื่อให้สมกับบรรยากาศของที่นี่เพราะรู้อยู่เต็มอกว่าเมียเจ้าของคฤหาสน์หายไป แทนที่จะเป็นคนใช้มาเปิดประตูกลับกลายเป็นหญิงวัยกลางคนอายุไม่ต่ำกว่า35สวมกระโปรงมิดี้สีส้มผมเธอดำเป็นมันรวบไว้ด้วยโบสีน้ำตาลนิ้วนางข้างซ้ายสวมแหวนเพชรเม็ดเบ้อเร่อมือขวาถือแก้วใบใหญ่ซึ่งมีน้ำสีเหมือนน้ำส้มคั้นอยู่ในนั้นเธอจ้องหน้าผมด้วยสายตาชาเย็น สวัสดีครับผมโค้งให้คราวนี้เธอมองผมตั้งแต่หัวตลอดตีนเลยทีเดียวเคราะห์ดีที่รองเท้าผมเพิ่งซื้อใหม่เอี่ยมจึงไม่ชำรุดสึกหรอเสื้อกางเกงก็ขนาดปานกลางไม่ซอมซ่อจนเกินไป คุณเป็นใครเธอถามแล้วยกแก้วใบนั้นขึ้นดื่มน้ำสีเหลืองโดยไม่สนใจว่าการเคลื่อนไหวในขณะนั้นทำให้อกกระเพื่อมจนสายตาอนาจารของผมรู้ได้ทันทีว่าปราศจากยกทรงผมถอนใจเฮือกใหญ่ ที่นี่บ้านหม่อมเจ้าพงดิตเสนางคณิกรใช่ไหมครับ ก็น่าจะใช่ เจอผู้หญิงเชื้อชาติไทยสัญชาติยวนเข้าแล้วไหมล่ะแต่ช่างเถอะขอให้งานสำเร็จเป็นใช้ได้ ผมเป็นตำรวจกองปราบครับชื่ออะไรปิติโฉมยง จำได้ว่าวันนี้ต้องขานชื่อตัวเองไม่น้อยกว่า3ครั้งเข้าไปแล้ว มีธุระอะไร ต้องการทราบเรื่องเกี่ยวกับคุณนายบุษบาเธอเชิดหน้าขึ้นพร้อมทั้งกล่าวเรียบๆกรุณาเรียกเธอว่าคุณหญิงผมกลืนน้ำลายอีกครั้งขอรับกระผมเชิญข้างใน ขณะที่ผมเดินตามเธอไปนั้นได้กลิ่นเครื่องประทินผิวชั้นดีราคาแพงผสมกลิ่นตัวจากซอกแขนโชยมาตามลมตลอดระยะทางจากหน้าประตูรั้วกระทั่งถึงห้องรับแขกที่ใหญ่โตมโหฬารขนาดยัดโรงพักดุสิตเข้าไปได้ทั้งหลังยังเหลือที่ว่างสำหรับเก็บรถเก๋งส่วนตัวของนายตำรวจได้หมดทุกคันอีกด้วยมั้ง พื้นห้องปูลาดด้วยพรมสีเขียวเข้มหนาเตอะเครื่องประดับภายในดูกลมกลืนกันไปจนผมไม่สามารถบังคับสายตาจับนิ่งอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้ต้องกวาดไปรอบห้องด้วยความตื่นตะลึงในความร่ำรวยมหาศาลของหม่อมเจ้าพงดิษเสนางคณิกรเจ้าของคฤหาสน์หลังนี้ เชิญนั่งเธอผายมือไปยังเก้าอี้บุนวมตัวหนึ่งข้างๆโซฟาที่เธอนั่งอยู่ก่อนแล้วผมค่อยๆหย่อนก้นลงด้วยความเกรงใจเพราะมันสวยงามราคาแพงกว่าเก้าอี้ในห้องทำงานผู้การกองปราบตั้งพะเลอ รู้สึกเหมือนมีอะไรดุนอยู่ข้างหลังจึงชะโงกตัวไปข้างหน้าแล้วหันมาดูก็พบหมอนพิงใบหนึ่งปอกของมันทำด้วยพรมชั้นดีปักเป็นรูปภายในป่ามีเสือกำลังไล่กวดแม่สาวชาวพื้นเมืองเปลือยอกที่วิ่งหนียังไม่คิดชีวิตจนผ้าผ่อนหลุดลุยไอ้ที่ตามหลังผมคือปลายฐานของแม่สาวคนนี้นี่เองผมจึงขยับหมอนใบนั้นเล็กน้อยพลางคิดถึงสุนทรีภักดีภูบาลขึ้นมาอยากเห็นของเธอสักทีว่าจะอลึงชึงอลางชางเหมือนอย่างนี้ไหมนะ ผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงหน้าผมซึ่งผมยังไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามยิ้มให้ด้วยในตาปลือๆเหมือนกับว่าเมื่อคืนนี้ได้ผ่านกีฬารักมาอย่างโชคโชนว่าไงคะเธอถาม ชอบแม่สาวเปลือยในปลอกหมอนนั่นเหรอ ก็ถูกใจทั้งนั้นแหละครับขอให้เปลือยกันจริงๆเถอะนะเป็นธรรมดาของผู้ชาย ขณะที่พูดเธอใช้สายตาสำรวจร่างกายผมซึ่งกว่าจะทั่วก็ต้องนานหน่อยเพราะตัวผมไม่ใช่เล็กๆสูงใหญ่ตั้ง180เซนเลยทีเดียว ผมปล่อยให้เธอจ้องมองหุ่นอันบึบบับของผมด้วยความเต็มใจมิหนำซ้ำยังขยับตัวเอียงใบหน้าส่วนที่เจ๊กถ่ายรูปในเชียงใหม่บอกว่าเก๋ที่สุดให้เข้าไปอยู่ในสายตาเธอซะด้วยจะได้ช่วยกระตุ้นอารมณ์พิศวาสเธอให้มากยิ่งขึ้นอายุอานามขนาด35บวกอย่างนี้ผมชอบครับไม่ต้องสอนกันให้เสียเวลาใช้นิ้วสะกิดนิดเดียวก็รู้ว่าต้องการอะไรตรงไหน มือข้างที่ถือถ้วยแก้วนั้นสั่นเล็กน้อยขณะทรวงอกสะท้อนขึ้นลงเพราะเธอถอนหายใจ คุณชอบดื่มวิสกี้หรือคอนยักคะผมส่ายหน้าไม่ล่ะครับกำลังปฏิบัติหน้าที่เธอค้อนเคร่งครัดจริงนะจิบนิดหน่อยเป็นไรไปผมจิบกับเขาเป็นเมื่อไหร่ล่ะครับ <laughs> งั้นน้ำส้มก็แล้วกันขอบคุณครับ เธอวางแก้วใบนั้นลงบนโต๊ะแล้วลุกเดินออกจากห้องพอผมเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ก็รู้สึกว่าอกอันเปล่าเปลือยของแม่สาวชาวป่าในปลอกหมอนด้านหลังผมอีกคล้ายกระตุ้นเตือนให้ผมหันไปดูให้เต็มตาแต่ยังไม่ทันขยับก็พอดีเธอเดินกลับเข้ามาพร้อมถ้วยใส่น้ำสีเหลืองคล้ายน้ำส้มคั้นที่ถืออยู่ในมือผมกล่าวขอบคุณอีกครั้งขณะรับมาจิบโอ้โหแม่นี่เล่นผสมเหล้าลงในน้ำส้มตั้ง3/4ผมคิดว่าถ้าดื่มจนหมดแก้วคงคานกลับบ้านหรือไม่ก็ตะกายขึ้นเตียงนอนของเธอกันแน่ อยากทราบว่าผมเริ่มงาน คุณนายบุษบาคุณหญิงค่ะเธอติงด้วยสีหน้าไม่สู้จะสบอารมณ์นักขอประทานโทษครับคุณหญิงบุษบาระหองระแหงกับหม่อมเจ้าพงดิดด้วยเรื่องอะไรจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านครับ <coughs> เธอกระแอมก่อนชี้แจงว่า สามีของเธอเป็นชนชั้นสูงชอบคบค้าสมาคมกับพวกที่มียศถาบรรดาศักดิ์เท่าเทียมกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดานี่ครับไม่ใช่เท่านั้นสิคะองค์ชายชอบนั่งฟังเพลงคลาสสิกจากสเตอริโอเป็นชั่วโมงชั่วโมงทั้งที่คุณหญิงโปรดปรานจังหวะละตินอเมริกันเป็นชีวิตจิตใจนอกจากนี้ยังสะสมมีดชนิดต่างๆจากทุกประเทศทั่วโลกหลงไหลกับการเล่นกอล์ฟจนไม่มีเวลาเอาใจใส่ชายาของตน ผมพยักหน้าก่อนออกความเห็นดูคุณไม่ค่อยชอบหน้าท่านเลยนี่ใช่ค่ะเพราะเขาก็ไม่ชอบผู้หญิงเหมือนกัน จากคำพูดประโยคนี้ทำให้ผมเดาว่าเธอคงเป็นน้องสาวของคุณหญิงบุษบาหรือไม่ก็เลขานุการินีอย่างใดอย่างหนึ่งจึงรู้เรื่องราวโดยละเอียด แต่เผอิญองค์ชายร่ำรวยมากเธอกล่าวต่อจึงซื้อเพชรพลอยให้ชายาอย่างไม่อั้นเงินทองเหลือเฟือหยิบใช้ได้อย่างตามใจชอบคุณหญิงจึงยังไม่ทิ้งเขาไป เรื่องเพชรกับผู้หญิงก็หลีกกันไม่พ้นนะครับผมอดเสือกไม่ได้เธอเชิดหน้าขึ้นคุณก็เหมือนกันแล้วนะสาบานได้ไหมตั้งแต่เป็นตำรวจมาไม่เคยกินสินบนใคร ผมยิ้มอย่างใจเย็น ครั้งหนึ่งนานมาแล้วเคยมีคนเสนอเงินให้ผม 30,000 บาทเพื่อให้งดการจับกุมเมื่อผมค้นพบเฮโรอีนจำนวนมากในบ้านเขาอย่าบอกฉันนะว่าคุณปฏิเสธเงินจำนวนนั้น เมื่อออกรับราชการตำรวจในวันแรกผมถามตัวเองว่าไอ้ปิติมึงจะทำงานหรือทำเงินบางคนอาจเลือกงานแต่บางคนเลือกเงินทั้งนี้เพราะสันดานมนุษย์ไม่เหมือนกันครับแล้วคุณล่ะผมไม่ใช่โสเภณีนะครับจะได้ยอมขายตัว <laughs> เชื่อยากเพราะอะไรครับนายตำรวจที่สำเร็จออกมาเพียงปีเดียวมีรถเก๋งขี่กันทั้งนั้นนั่นไม่ใช่ผมเราอย่าเถียงกันเลยเธอตัดบทดีครับได้พูดเรื่องงานต่อเธอยักไหล่จนอกกระเพื่อมขึ้นลงก็ได้เอาล่ะย้อนกลับมาหาคุณหญิงบุษบาอีกทีวันหนึ่งเธอเกิดเบื่อหน่ายสามีอย่างแรงจนทนไม่ไหวต้องเดินออกจากบ้านโดยเสื้อผ้าเพียงชุดเดียวแล้วตรงไปยังธนาคารถอนเงินจำนวนหนึ่งขึ้นเครื่องบินไปลงกัวลาลัมเปอร์ ผมจดบันทึกลงในสมุดช่วยจำครับแล้วไงอีกเมืองนี้อยู่มาเลเซียคุณคงไม่เคยไปละมั้ง บะดูถูกกันจริงโว้ยผมคิดก็จะไปได้ยังไงเล่าเงินเดือนจ่านายสิบตำรวจพอๆกับพนักงานตักส้วมของเทศบาล อย่ามายุ่งกับผมเลยนะว่าต่อไปดีกว่าระหว่างพักที่นั่นคุณหญิงสนุกมากเพราะเธอไปพบนายธนาคารกรุงสยามสาขากัวลาลัมเปอร์ที่เป็นแฟนเก่าตั้งแต่ศึกษาในมหาวิทยาลัยด้วยกันหนุ่มกว่าแข็งแรงกว่าองค์ชายมากก็เสียตัวให้เขาหลายครั้งด้วยความเต็มใจ พอเธอเล่ามาถึงตอนนี้ผมชักเอะใจว่าตัวอาตมานี้โง่อย่างหมาไม่กินเลยทีเดียวจึงยกแก้วเหล้าผสมน้ำดื่มขึ้นดับความโมโหสะอึกเบอเลอแล้ววางลงบนโต๊ะอย่างระมัดระวังก่อนเล่าให้เธอเปิดเผยต่อ แล้วไงครับเธอดื่มลูกผสมในแก้วเธอบ้าง ฉันบินกลับมาเมื่อวานนี้เพื่อดูซิว่าไอ้ผัวควายๆจะรู้สึกยังไงเมื่อขาดฉันไปสักคน ลูกกระเดือกผมเต้นจังหวะโซ แล้วองค์ชายรู้สึกยังไงครับน้ำตาไหลเมื่อเห็นฉันเดินเข้ามาหมายความว่าเปล่าเธอรีบปฏิเสธก็อย่างเดิมนั่นแหละออกไปเล่นกอล์ฟพอกลับถึงบ้านก็หมดเรี่ยวหมดแรง <laughs> ไม่เป็นสับปะรดเลยสักนิด ผมกัดลิ้นตัวเองเพื่อระงับอารมณ์บางชนิดเราพูดขออนุญาตใช้โทรศัพท์หน่อยนะครับ คุณหญิงบุษบาโบกมือข้างที่นิ้วนางใส่แหวนเพชรเม็ดเบ้อเร่อไปยังโต๊ะเล็กๆตรงมุมห้องนั้นเชิญค่ะ ผมลุกขึ้นเดินไปที่นั่นยกหูโทรศัพท์หมุนหมายเลขที่ต้องการครู่เดียวได้ยินเสียงมาตามสาย ที่นี่สถานีตำรวจนครบาลลุมพินีผมสิบตำรวจเอกวินิตนายสิบเวรครับขอบใจน้องชายผมว่าเข้านั่นขอพูดกับนายร้อยเวรหน่อยกรุณารอสักครู่ครับ ระหว่างนั้นคุณหญิงบุษบากำลังง่วนอยู่กับการเลือกเพลงในแผ่นเสียงเพื่อจะเปิดฟังผมรอบยมโฉมเงียบๆพร้อมทั้งคิดว่าถ้าผมเป็นท่านชายพงดิตละก็จะไม่ยอมปล่อยให้เธออดแห้งอดแล้งเป็นอันขาดสวดทรงเอวองค์ยังเต่งตึงดีกว่าสาวๆวัย18ที่พวกแม่เราเอามาย้อมแมวขายอาเซียสำเพ็งตั้งพะเลอ ฮัลโหลเสียงทางปลายสายดังเข้าหู ผมร้อยตำรวจโทอนันต์พลพิสัยพูดครับอย่ารู้เลยนะว่าผมเป็นใครอ้าวมีธุระอะไรครับ ลบชื่อคุณบุษบาเสนางคณิกรออกจากบัญชีคนหายได้แล้วหมายความว่าเธอเสียชีวิตแล้วใช่ไหมครับเปล่าเธอไปเที่ยวกัวลาลัมเปอร์เพิ่งกลับมาต่างหากงั้นต้องทูลหม่อมเจ้าพงดิตให้เสด็จมาถอนแจ้งความครับเจ้ายังไงก็ได้แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าท่านจะไปเมื่อไหร่ กล่าวจบก็รีบวางหูโทรศัพท์กลับเข้าที่รู้สึกเซนิดๆขณะเดินกลับมานั่งที่เดิมเห็นจะเป็นเพราะไอ้วอดก้าผสมน้ำส้มที่เธอให้ผมดื่มเริ่มแผงฤทธิ์ละมัง เสียงเพลงจังหวะสโลดังมาจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงสเตอริโอทำให้บรรยากาศในห้องนี้สดชื่นขึ้นอีก เต้นรำกับฉันสักเพลงนะคุณปิติเธอชวนผมสั่นหัวอย่าเลยครับขอบคุณปอดไปได้เธอว่าในบ้านนี้มีเราเพียงสองคนเท่านั้นฉันไล่คนใช้ปากบอลสันดานชอบนินทาเจ้านายออกหมดแล้วเมื่อเช้านี้เอง แล้วองค์ชายเสด็จไหนครับเธอถอนใจเฮือกใหญ่ตีกอล์ฟนะสิตีกันทั้งวันไม่รู้จักเบื่อผมลุกขึ้นยืนพร้อมทั้งพูดลาละครับ ดวงตาคุณหญิงบุษบาแสดงความผิดหวังออกมาอย่างเห็นได้ชัดริมฝีปากสั่นระริกขณะพูดอย่าเพิ่งไปสิคะเรามาตกลงกันก่อนว่าไงครับความจนไม่ใช่สิ่งปรารถนาสำหรับมนุษย์ผมยอมรับฉันบันดาลให้คุณร่ำรวยได้ถ้าขอบพระคุณมากครับแต่ผมมีงานทำแล้ว เธอยืดอกขึ้นอย่างท้าทายอยู่กับฉันมีความสุขกว่าไปไหนๆผมไม่ต่อความยาวสาวความยืดรีบเดินออกจากห้องรับแขกโดยไม่เหลียวหลังกลับมามองแม่หนามงิ้วอีกเลยเพราะกำลังนึกถึงคำพูดผู้หมวดโรงเรียนพลตำรวจซึ่งอบรมสั่งสอนมาว่า ตำรวจที่ดีต้องระวังสามสอให้มากสุราสตรีสตางค์เพราะมันเป็นสิ่งล่อใจให้เราเข้าคุกได้ง่ายที่สุดนะนักเรียน จริงของผู้หมวดแกฮะวันนี้ผมโดนทั้งสามอย่างพร้อมกันเลยทีเดียวหากไม่ระงับใจด้วยอุเบกขาเห็นไม่แคล้วลาดยาวแน่คุณหญิงบุษบาเดินตามหลังผมมาจนถึงประตูรั้ว คนขี้ขลาดเธอด่า ผู้ชายหน้าโง่ ผมหันไปยิ้มเมื่อก้าวพ้นบริเวณคฤหาสน์ก็ไม่แน่นักนะ เธอกระแทกประตูเหล็กปิดใส่หลังดังโครมจนผมคิดว่าเสาซีเมนต์ต้นนั้นอาจถึงกับร้าวไปแล้วก็ได้